วันนี้ยายจะพา มาทำแกงส้มมะละกอนะเพื่อนๆ แกงส้มผักอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ผักรวมนะ มี พริกแกง พริกแกงส้มนะ แล้วก็มะละกอ ปลาทูทอดแกะ แกะให้เป็นชิ้นๆ แล้วก็อกไก่ฉีก แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำที่ยายต้มไก่นะ ยายมาทำเป็นน้ำแกง ยายก็จะเอาปลาใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็บุบพอแหลกนะ ยายไม่ตำละเอียดนะ ยายไม่ชอบน้ำแกงที่มีปลาละเอียดเกิน ใครชอบก็ทำได้นะ แต่ยายชอบอย่างเงี้ยแล้วเวลาเป็นน้ำแกงแล้วมันเหมือนชิ้นปลาลอย ก้างแกะก้างไม่หมด ก้างยังเยอะอยู่เลย ยายตาไม่ดีเนาะแกะก้างไม่หมด แค่นี้แหละเพื่อนๆหยาบๆแค่นี้ อันนี้คือวิธีของยายนะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะยายก็จะเอามะละกอใส่ พอมะละกอมันแข็งใส่ไปก่อน ใส่มะละกอไปก่อน รอแป๊บนึง หม้อสแตนเลสมันร้อนเร็วอยู่ พอน้ำพอเดือดแล้วใช่ไหม ทำไมยายถึงรอให้น้ำเดือด จะได้ไม่เหม็นคาวค่ะทุกคน ใส่ลงไป ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปแล้วก็คน <laughs> เห็นไหม เห็นไหมชิ้นปลายายยังอยู่เลย หอมหอมพอพริกแกงลงไปหอมมากเลย เดี๋ยวให้มะละกอมันจะเป็นสีนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอมะละกอใสปุ๊บ แปลว่าเขาสุกแล้ว เราก็ปรุงได้ พริกแกงใส่ลงไปเนี่ยบางทีดูเหมือนจะคนไม่แตกไม่อะไรไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ พอความร้อนกับตอนน้ำเดือดอ่ะ มันก็เหมือนตีทุกอย่างให้แตก พริกแกงที่ไม่แตกก็แตก เห็นไหม แตกออกหมดแล้ว เดี๋ยวยายชิมดิ เพราะว่าตอนที่ยายต้มไก่อ่ะ ยายใส่เกลือลงไป เดี๋ยวมันจะเค็ม สุดยอด ยายฮะอยากให้มะละกอมันอมน้ำแกงเข้าไปใช่ไหม ยายก็จะปรุงแล้วนะ เดี๋ยวเคี่ยวมะละกอเปื่อยก็ เนื้อมะละกอก็จะมีรสชาติด้วย ความเค็มได้แล้วนะ ยายทำนิดเดียวเนี่ย นิดเดียวของยาย ครึ่งหม้อ ถ้าเกิดทำเยอะก็เต็มหม้อ อันนี้กะกินวันนี้หมดน่ะ ดูความเปรี้ยวได้ยัง ความเปรี้ยวโอเค เติมความหวานด้วยน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว เติมความหอมด้วยน้ำปลา เติมความอร่อยด้วยผงชูรส แล้วเราก็คนเข้าไป คน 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 แซ่บ สีสันเป็นไงเพื่อนๆ น่ากินไหม มะละกอเริ่มใสแล้วนะเพื่อนๆ มะละกอเริ่มใสแล้ว อร่อยรสชาติ ยายไม่มีกุ้งใส่นะเพื่อนๆ ยายใส่ไก่ อกไก่ฉีกแทนกุ้ง เดี๋ยวรอให้มะละกอสุกอีกหน่อยก่อน นี่พอเริ่มใสแล้ว เอาล็อกทำไมอ่ะ
มันออกมาเดี๋ยวได้ยัง
ล็อกไปเลยล็อกไปเลย
เดี๋ยวขอ ตักเกลือหน่อย
กินเข้าบ้าน กินเข้าบ้านตาเลยบอกให้ล็อก ช้อนอันนี้ก็โอ้ยรสเข้มข้นมากเลยนะ ทุกคนดูดิเข้มข้นมากเลยเนี่ย ยายเปิดไฟ อ่อนๆ อันนี้ก็สุกแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอบไปก็ สุกอันนี้ มองเหมือนไม่สุกนะแต่มันสุกแล้วนะเดี๋ยวพออบปุ๊บ ถ้าเรารอให้สุกเลยอ่ะ มันจะเละ เอา มะละกอของยายก็สุกแล้ว แกงส้มอกไก่ ยายลืมใส่อกไก่นะเพื่อนๆจะใส่ตอนนี้เลยนะ ขี้หลงขี้ลืมใส่อกไก่ไปแล้วนะเพื่อนๆ แกงส้มของยายเห็นไหมพอขึ้นมาเนี่ยเนื้อมะละกอใสแล้ว แค่นี้นะคะเพื่อนๆมากินแกงส้มอกไก่ด้วยกันนะคะ